ก็อ่าคิดคอนเทนต์เฮ็ด YouTube ของเจ้าของแหน่
โอ้โดยโดยโดย
แล้วก็ เฮ็ดเวียกอ่าออนไลน์ของตัวเองหั้นแหละ
อืมฮึแสดงว่าไอ้มีเวียกเฮ็ดตัวนี่
แม่น <laughs>
มีเฮ็ดเฮ็ด YouTube นำบ่โอ้คนติดตามได้จักคนนั่นล่ะ
โดย ตอนนี้ก็ได้สามพันต้นต้น
โอ้ตัวถือว่าไวเนาะน้องหวังเนาะ
โดย <laughs> ก็ถือว่าไว
<laughs> เฮ็ดจักมื้อเลยเด้นี่เนาะคือว่าไวแท้ของเจ้า
ก็ประมาณเกือบสองอาทิตย์
โอ
แต่ก็บ่แน่ใจ
้โดยโดย โดยโดยเกือบสองอาทิตย์เนาะคนคนติดตามน่ะสิผ่านแล้วเนาะเวลาเวลาได้หลายยังได้บ่หรือว่าผ่านไปแล้ว
โดย โดย เวลาก็ยังบ่ทันผ่าน
โอ้เวลายังบ่ทันผ่านอยู่เนาะ
โดย
โดยโดยแต่คนอ่าติดตามหลายกว่าเนาะ
แต่คนพะ แม่นแล้วติดตามผ่านแล้ว
คนติดตามเนี่ยจะชอบแล้ว
<laughs>
<laughs> มักหลาย <laughs> ไปเห็นไปก็ติดตามตัวนี่เนาะมันก็เลยหลายสามพันสามพันกว่าเนาะอืม
โดย แม่น ก็ยังแต่เวลานี่แหละ
โดยยังเวลาก็ยังบ่หลายติ
ก็ยังประมาณพันต้นต้น
อืมเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
สู้ๆเนาะน้องสมหวังเนาะเดี๋ยวอีกบ่นานก็ผ่านแล้ว เวลาเนาะ
โดย ถ้ามีพ่อแม่
อืม
เอฟ ซี มาเบิ่งเนาะ
โดยมีอยู่ดอกกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องพ่อน้องโคหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ้อกับซ่องพ่อน้องโคหน้าอีกคือเก่าคือเดิมเนาะโดยตอนนี้กับพ่อน้องโคหน้าเดินทางมาทางบ้านสาวสมหวังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาหาคนสวยเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เฮือนหรือว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกาไปเบิ่งไปส้มพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงบ้านของน้องสมหวังได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าจังใดเพิ่นอยู่ทางหน้าเพิ่นบ่เนาะโดยตอนนี้ก็พ่อน้องคนหน้าก็ถ่ายทำบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะกระทั่งต้นไม้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสาวสวยก็ต้องอยากปลูกต้นไม้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็รอบๆข้างบ้านพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าสวยงามเนาะอืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่นะอันนี้ก็ของเพิ่นเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องสมหวังเพิ่นก็ปลูกล้อมตอนนี้เพิ่นก็กำลังมีความฮักอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยอ่าอยากปลูกต้นไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอืมใช่พุ่นนะพ่อแม่พี่น้องก็มีทุกต้นเลยเนาะโดยสบายดีสาวสมหวังอ่าแต่งตัวไปทางไหนมื้อนี้
ก็ว่าสิอยู่เรือนนี่แหละ
วันสิอยู่เฮือนโอ
โดย หาถ่ายคลิปนี่แหละ
้ โอถ่ายคลิปนำบ่
โดย
แต่งตัวสวยเป็นพิเศษได้อบ่มื้อนี้สวยคู่มือน้องสมหวังเนาะสวยวันสวยคืนแน่ๆ
<laughs> ย่องเก่งขนาดเนาะ
เอ อกินข้าวกินน้ำยังลูกมื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้วโอ
โดย ข้าวเช้ากินแล้ว
้ มีหยังกินเนาะมื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
อ่า ขัวลาบเป็ด
โอ้ลาบเป็ดขั่ว
แม่น เฮ็ดสุกเดะ
อืม
ตอนแรกเพิ่นเฮ็ดดิบ
อืมน้องก็บ่ได้กินดิบ
แม่น ก็กินแหน่บ่กินแหน่หั้นล่ะ
<laughs> ก็กินเลือดแปลงน้ำเขาบ่
บัดกินบัดบ่กิน
โดยคนผู้งามแม่นี่คำว่าว่ากินก็บ่มีไผเชื่อเนาะ
อืม <laughs> ก็กิน <laughs> บัดอยากก็กินเนาะ บัดบ่อยากก็บ่ได้กิน
<laughs> โดย อืมอืมอยู่เฮือนบ่ได้ไปทางใดเนาะมันเนาะ
โดย
ว่าไปเลี้ยงงัวอีก
บ่ ปล่อยเลย
<laughs> เออปล่อยบ่มื้อนี้ฮะ
โดย
อื
ผูกไว้แถวไร่นาอยู่ลุ่มพู้นแหละ
ม โดยโดยโดยถูกไว้ไปให้นะเข้า
โดย
เป็นจั่งใดไก่คือหลังทะยาย อันนี้ยายสาวสมหวังให้พี่น้องกันเนาะ
โดย
ไล่ไก่ <laughs> สบายดียายโดยสบายดี <laughs> ไก่สิอ่าขึ้นไข่อยู่เทิงควนให้พี่น้องกันเนาะทั้งเทิงหลังคาพู้นอ่าเด้อมื้อนี้ก็ฮ้อนอ้าวเป็นพิเศษเนาะน้องสว่างเนาะมื้อนี้
แม่น แม่น
ฮ้อนหลายมื้อนี้
แต่ก็
ก็
ดีอยู่เนาะเพราะว่าบ่ได้เห็นแดดหลายมื้อแล้วทางก็สิได้แห้งแหน่
โดยก็ดีอยู่ แม่น แม่นเดินนี่ก็บ่เป็นแต่เอาแล้วน้องหวังเอ้ย
แม่น หญ้าจนตาย
<laughs>
<coughs> หญ้า
เหยียบซะเปเป๊ะเนาะ
แม่น
อ่าน้องสมหวังเป็นจังไดผู้บ่าวไล่โทรมาคุยกันอยู่บ่ล่ะ
ก็พอมีอยู่
พอมีอยู่
โดย
อืม
แต่ก็บ่ค่อยได้สว่างรับปานใด
อืมโดยโดยบ่ได้ค่อยรับปานใดเนาะ
โดย
ทางน้องก็มีเวียกเฮ็ดบ่หรือว่าจั่งใด
ก็ อ่า คิดคอนเทนต์เฮ็ด YouTube ของเจ้าของแหน่
โอ้โดยโดยโดย
แล้วก็ เฮ็ดเวียก อ่า ออนไลน์ของตัวเองหั้นแหละ
อืมฮึแสดงว่าไอ้มีเวียกเฮ็ดตัวนี่
แม่น <laughs>
มีเฮ็ดเฮ็ด YouTube นำบ่โอ้คนติดตามได้จักคนนั่นล่ะ
โดย ตอนนี้ก็ได้สามพันต้นต้น
โอ้ตัวถือว่าไวเนาะน้องหวังเนาะ
โดย <laughs> ก็ถือว่าไว
<laughs> เฮ็ดจักมื้อเลยเด้นี่เนาะคือว่าไวแท้ของเจ้า
ก็ประมาณเกือบสองอาทิตย์
โอ
แต่ก็บ่แน่ใจ
้โดยโดย โดยโดยเกือบสองอาทิตย์เนาะคนคนติดตามผ่านแล้วเนาะ
โดย โดย
เวลาเวลาได้หลายยังได้บ่หรือว่าผ่านไปแล้ว
เวลาก็ยังบ่ทันผ่าน
โอ้เวลายังบ่ทันผ่านอยู่เนาะ
โดย
โดยโดยแต่คนอ่าติดตามได้กว่าเนาะ
แต่คนผ่าน แม่น แบบติดตามผ่านแล้ว
คนติดตามได้จะชอบแล้ว
<laughs>
<laughs> มักหลาย <laughs> ไผเห็นไผก็ติดตามตัวนี่เนาะมันก็เลยหลายสามพัน
โดย
สามพันกว่าเนาะอืม
แม่น ก็ยังแต่เวลานี่แหละ
โดยยังเวลาก็ยังบ่ได้ติ
ก็ยังประมาณพันต้นต้น
อืมเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
สู้ๆเนาะน้องสมหวังเนาะเดี๋ยวอีกบ่นานก็ผ่านแล้วเวลาเนาะ
โดย ถ้ามีพ่อแม่
อืม
เอฟ ซี มาเบิ่งเนาะ
โดยมีอยู่ดอก
<laughs>
<laughs> มีดอกเจ้านะ แม่พี่น้องทางเอฟซีของเฮาก็ติดตามให้อยู่เนาะ
ย้านแต่เพิ่นบ่มาเบิ่ง โดย
เดี๋ยวลุงจันทร์ก็สิติดตามให้คือกัน
ขอบใจหลาย ๆ
<laughs> หากเบิ่งอยู่ได้ช่องเจ้าก็เบิ่งอยู่ หากลืมว่าว่าติดตามหรือบ่หรือว่ายังอะนะประมาณเนี้ย
<laughs> โดย
<laughs> หากเบิ่งอยู่เบิ่งเรื่อยอยู่ดอก อืมผู้บ่าวกับผู้บ่าวทางไทยว่าล่ะโทรมาหรือว่าจังใด
ก็ ทั้งลาวทั้งไทยก็มีเบิดต่างประเทศก็มี
อืม โดยโดยมีคนพิเศษหรือบ่
คนพิเศษก็ยังบ่มี
โอ้ยังบ่มี
โดย
แต่เขาก็สิพิเศษเจ้าอยู่ดอกเนาะแต่เจ้าบ่พิเศษเขา
<laughs> ก็น่าสิประมาณนั้น <laughs>
<laughs>
เนี่ยคนเราแบบบ่รู้หน้าบ่รู้ใจเนาะ เราก็บ่อยาก
อืมโดยโดยโดย
ด่วนตัดสิน
แม่นแหละแม่นแหละ
ขอใช้เวลากับเพิ่นเบิ่งก่อน <laughs>
เอ อโดยโดยโดยจักปีประมาณนี้เนาะใช้เวลาจักปีสองปีก็ยังดีเนาะน้องสว่างเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่าถ้าสิไวไปก็มันก็คือน้องว่าน่ะเนาะ
แม่น
ก็ต้องดูใจ
ไวไปก็บ่ดี
โดย
อยู่ไปอยู่นำกันไปจักหน่อยว่า โอ๊ย เจ้าคือเป็นจั่งซี้ แต่กี้คือบ่เป็นจั่งซี้วะ เดี๋ยวสิว่าบ่มักกันบาดนี้ <laughs>
<laughs> โดยโดยโดย อืม ยังยังมีผู้พิเศษอยู่เนาะ
โดย
ก็ขอให้น้องสว่างเจอคนพิเศษไวๆได้อเสยเด้อ
โดย ขอบใจหลายหลาย
อ่า โดย ทาง อ่าหากะโอ้ลมกับน้องสมหวังกะนานกันพอสมควรเนาะน้องสว่างเนาะ
โดย
ก็ทางลุงก็ได้เอาเงินไว้ซื้อขนมแล้วล่ะโดยขอบใจคือกันเนาะ
ใจหลายหลาย โดย
ก็สิได้ล่ำลาเจ้าก่อนมื้อนี้เนาะ
โดย
ไว้วันหน้าลุงสิมาหาใหม่เด้อล่ะเด้อโดยสบายด
<laughs> โดยสบายดีี
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ พอน้องคนหน้าก็มารีวิวบรรยากาศเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนี่ก็เฮือนของน้องสมหวังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเฮือนเพิ่นนี้ อ่าปลูกต้นไม้พ่อแม่พี่น้องก็มีทุกต้นทุกอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่างามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มี อ่าทางเทิงพุ่นพ่อแม่พี่ก็จะเป็นบ่อนบกเนาะ โดยบ่อนบกบ่อนน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มี อ่าน่าสิมีความหมายทุกอย่างเนาะต้นไม้นี่แต่ พอน้องคนหน้าก็ยังบ่ทันได้ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าดอกอันนี้ก็ฮู้แต่ดอกไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดอกเศรษฐีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือคนกำลังมีความรักนี่ก็ปลูก ได้ทั้งทุกต้นเลยพ่อแม่พี่น้องอันทุกอย่างเลยเนาะ นี่ก็ทั้งเฮือนซานของน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ อ่าแต่พุ่นนะ ก็มีบ่อนบกบ่อนน้ำหรือว่าสิเป็นต้นเศรษฐีต้นวาสนาพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ แรงรักพ่อแม่พี่น้องนี่ใบแรงรักเนาะ อ่าอันนี้ก็คือฝีมือของน้องสมหวังทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็มาตกแต่ง อ่าแปลงใส่หน้าเฮือนหน้าบ้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อันนี้ก็งัวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องสมหวังเพิ่นก็จูงงัวขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็จูงงัวกินหญ้าพ่อแม่พี่น้องก็งัวเพิ่นมีสองสี่มีงัวอยู่หกโตวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเถอะ เทิงเกี่ยวเทิงจูงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวสมหวังเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับสาวบ้านบ้านเนาะสาวแบบทั่วไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า ก็เลยถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืมต้นเงินต้นทองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พออย่างคนมาถ่ายทำอัปเดตเพิ่นโอ้หลั่งไหลเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมีต้นเงินต้นทองนี่เอง กับสาวก็สวยนำพ่อแม่พี่น้องนะ <laughs> อ่า ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชมกันเนาะ อ่าขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องทาง เอฟ ซี ของพ่อน้องโคน่าเนาะ อ่าติดตามชมพ่อน้องโคน่ามาโดยตาดอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาถ่ายคนสวยให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง เอฟ ซี ของเฮาก็คงสิรอคอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คืออยากเบิ่งน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางน้องเพิ่นก็อ่ามีเวลาให้หน่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมีเวียกส่วนตัวของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่เพิ่นจูงงัวจูง อ่าควายแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจังใดจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องทาง เอฟ ซี ของเฮาเนาะ อ่าคลิปพ่อน้องโคน่าก็ จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีคลิปหน้าอีกก็ต่อไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเลยพ่อแม่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี